เบสให้ใช้นั้น
ลงผิวนะครับจะได้ขาวๆ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้กันแดดบำรุงค่ะบอสผิวขาวอยู่แล้วนะคะ
อะไรว่าทากันแดดบำรุง เพิ่มความขาวด้วยนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันงานแสงงานอะไรต้องแบบ
ใช่
ไปสตูดิโอเดมันต้อง
ในสตูเนาะ
มันต้องโตแตงแน่ความสวยงาม
เพื่อความ
เสียเสียเปรียบความอย่าง
เพื่อความละเอียดของงานนะคะ
เห็นบอกไปเมื่อวานคันดีไปนางกันเขาตั้งอันไหนมาแต่งอัน บายสีว่าไอจอรถเนี่ยนะแล้วหลักกันล่ำคือคือยังไงยังไง เขามีแล้วนะ เห็นไหม
เออ
ปกติบีสิบอก
ใช่ค่ะ
เครื่องแนวพ่นหอบหืดได้หน่อยนี่
อันนี้พันยาป่ะ
ป้องกันสเปรย์โดนหน้าราคาครับต้อง
แต่ไม่ได้ป้องกันโดนจมูกนะเพราะเข้าเหมือนเดิม
ต้องการตัวหน้า เขาได้ปิดทางมา
บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง
ต่อไปค่ะ
เออ
เห็นไหมล่ะ ลงพื้นต่อ
อันนี้ลง
ก็จะเป็นงานในพี่น้องเอ้ยเห็นบอลนี่
ครีมกันแดด
ซึ่งเป็นรูปได้รูปหนึ่งแบรนด์ตื่นมาเป็นเป็นเนี่ย
เอาไว้เป็นตื่นมาเป็นเลย
สามชั่วโมงสิรอได้
อ่า เลิศ
ฝุ่นสุดมันนี่จักสุดบ่
ร้อยสู เพราะฉะนั้นเนี่ยสิเลยสิว่า ถ้ามีถ้ามีถ่ายคลิปสั้นนะ
อาจจะมี
เปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วมันจะเข้ากล้อง
โอเค โอ้ย มันเป็นอย่าโปะสิรู้
เขาไม่ได้สนับสนุนเรานะ
เขาก็ได้ใด เราก็พันกันเวลาลุก
เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนวู้มีส้มด้วย มีส้มติดมือมาด้วย เมื่อนี้เป็นลูกนี่ชุดจากอะไรเนี่ย
จีราเลสอาค่ะคุณบี
จีราบอกโอ้ร้านคูบี้นะเนี่ย
มันตัวจีน
เออ อันนี้ให้คิดดีๆไม่ได้เพิ่มมาได้ใส่ฟรีได้เพิ่มคิดที่ราคาเพิ่ม
เอาชื่อฉันมาใช้มาดู
เออที่มาใช้ได้คิดราคาเพิ่มไม่ว่าลดราคาดิ คูบี้คูบี้แดนซ์คูบี้โชว์ พร้อมครับวันนี้
แต่ไม่มีสี
นาฬิกาเหรอ
ไม่แต่สีน้ำตาลลอกเขาอยู่อยู่ในกระเป๋า
ใส่กับไรเสร็จ
นาฬิกาสี
หรอ
พี่ว่าขาไม่สวย แต่ขาลอง เหมือนแบบเอียงๆอ่ะเอาขานี้ตรงๆเอียงขาข้างนี้ขึ้น เออ ดีดีดีขึ้นเบาๆเกร็งๆอมยิ้มหน่อย
หุบหุบเสื้อเข้ามาอีกหุบเสื้อเข้ามาอีกมันเห็นเยอะไป
นิดนึง
มัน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 เปิด
มันเห็นไส้เออมันเห็นไส้เสื้อ
เยี่ยม
เออดี อ่ะมันมีกล้ามนิดนึง
ไปดู
เดี๋ยว อ่าส่วนเราจะเติมอะไร
ตรงไหน
ฮัลโหลค่ะลูก
ให้แม่
ยังไม่เรียกโทนใช่ไหมครับนี่เป็นโทนนี้ไหม
แต่ว่าแก้มใหญ่ๆ
อ๋อ ในรูปรอยแห้ง
ตัวจริงล่ะ เองเลงบอก
เห็นเองลืมอยู่
ตัวจริงให้อึ้งลึงอยู่ ต่อไปนะครับ
มาแล้ว
ปั๊บปั๊บปั๊บ ไหนแม่แต่ตอนไหนออก
ความเกาหลีจบไปแล้วกันเดา
ความเกาหลีกับการเด้า
ต้องแดนแดนก่อน
อุ้ยดูสิอะไรนี่ อะไรเกิดขึ้นกับฉันนี่ โปรไฟล์แบบปั๊บโปรไฟล์ไม่พวกใหม่เพียบเลย มันได้บอมันขาวบอ
บิสงานครับ
มันขาวหรือว่านี่
ได้ โอเค
ทำงานวนไปจ้างหน่อยเด้อ ช่วยละใครมีสิน
แค่นี้ก็ไม่มีเวลาแล้วนะ
ดี
จ้างหน่อยใครที่แบบว่ามีสินค้าแบรนด์ใหญ่ๆเครือใหญ่ๆก็สามารถจ้างได้
เหลือยาสระผมเนาะ
ยาสระผมยาล้างตาที่แคะหูอะไรเงี้ยน้ำยาทาเล็บ
หลังใต้เหรอ
วิกรับมาวิก
วีก็รับ
เออเออเออ จะหาให้
ย่นไหม ดึงแขนเสื้อขึ้นจะเท่อยู่เดียว
อะไรที่ยังไม่ติดสัญญาเดี๋ยวจะหาให้
เออ
ยาสระผมไม่น่ายาก
สระแล้วผมสลวยสวยงามตัว
ไปดูกันเลย
หล่อมากป๊าป๊ามามาดาดี อาถือสินค้าหน่อย
ได้นั่งเลย
ไม่มีลูกค้าเหรอ
มีก็คนก็ตาม
เอ อ
คนก็ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันเงี้ย
คนไหนคนไหน ชุดที่ไหนนี่ชุดที่
มันก็
ชุดที่ร้อย
สาม
ใช่เหมือนเราขายอันนี้มันก็จะ
เลือด
ยาวไปถึง
ชุดที่ร้อยชุดที่ร้อย ยิ่งกี่ล้านแม่เอากล้องคุ้มมือแทนเราเปิดไฟได้ไหมนี่
เลิศว่ะ
เดี๋ยวตอนถ่ายมันต้อง
เอากล้องซูมใช่ไหม
อันนี้
ไม่กล้องซูม
อ่าอ่าอ่า เออ
แม่วันนี้ตีสีแดงเหรอจะไปงานไหมเนี่ยสรุป
มาวันนี้
หรือตั้งใจ
เอ็ม
งานผู้ใหญ่
อะไร
หนูก็ไม่แล้วหนูก็มองเห็นเจ๊แต่สีแดงหนูก็มองตัวเอง งานผู้ใหญ่ไปอยู่แล้วจ้า
สีแดงเดี๋ยวแม่เขาใส่อย่างนี้เลยบิกินี่
กะว่าจะจัดเซอร์ไพรส์ให้ผู้ใหญ่หน่อย
เพราะว่าจะขนพนักงานไปประมาณสองร้อยชีวิต
ผู้ใหญ่จะมามีเมียก่อน
หล่อมาก ชิวละ
ว่าอย่างนี้ด้วยนะ มันบางบางปากเกินไป ว่าประมาณนี้ อ่า
คางคาง
ข้างคางอ่า อ่า เงยหน้าขึ้นนิดนึง อ่าดีรูปนี้ดีมาก
โอ้เจ๊มาก
ยืด
ไม่ต้องแบบเงยหน้าเนาะถ้าไม่เจ สวยเลย อ่า บอสมองไปมาทางนี้มองมาทางแม่ใช่ค่ะ
ผมพังไหมนี่
อ่าโอเคมอง
แอนละแนงแอนละแน
ดีค่ะบอส
งเวอร์
เอาเข้ามาอีกเอาเข้ามาหาตัวเองอีก